มา ก็มาพบกันอีกแล้วนะนะนะ ก็เสียงเบาเหมือนเดิมนะฮะ ก็ได้แค่นี้แหละ รอซื้อไมค์นะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยนะครับ ข้างบ้านเขาเสียงดัง แต่ก็น่าจะพอได้ยินอยู่เดี๋ยวผมจะตัดเสียงให้ออกมากที่สุดนะครับ อาจจะตัดตอนนั้นสักหน่อย ก็ได้ชมได้ชมประมาณสักสองทุ่มเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ เออเรียกพูดอะไรนะเปิดคลิปนานแล้วปะไปชมคลิปกันดีกว่าครับกับ The Wizard World โลกแห่งพ่อมดตอนที่สิบห้านะครับ ตอนที่สิบห้า โอ้ย แว้นที่หน้าบ้านกูเนี่ย ขอโทษนะ The Wizard World พ่อมด The Wizard World โลกแห่งพ่อมดตอนที่สิบห้า การฆ่าสอง เองเจเล่ตัดสินใจที่จะมุ่งหน้ากลับไปที่ปราสาท แต่ทันใดนั้นก็ได้ยินคนพูดจากด้านขวาของเขา ตรวจสอบพบเป้าหมายที่ไม่รู้จัก จำนวนเป้าหมายคือสองคน ชิปเตือน แองเจเล่หยุดเดินอย่างเงียบๆ และหมอบลง จากนั้นเขาก็ขยับไปทางด้านขวาอย่างช้าๆ เขาได้ยินเสียงพวกเขาได้อย่างชัดเจน จากระยะไกล ใกล้เข้ามา แต่แองเจเล่จับคำพูดได้แค่บางคำเท่านั้น มันเป็นเวลาสี่วัน พวกเราจะไม่ทำที่นี่ พูดเสียงต่ำ มันไม่เป็นไร เราจะทำมันก่อนที่เขาจะกลับมาจากเมืองเงิน เหมืองเงิน พวกเราสามารถรอได้อีกเล็กน้อย แต่เวลาอีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิง เสียงแหลม แองเจเล่ซ่อนตัวอยู่บนพื้นดิน และหมอบอยู่หลังพุ่มไม้ เขาฟังบทสนทนาอย่างเงียบๆ แต่ทั้งสองคนกำลังเคลื่อนไหว และในไม่ช้าเสียงก็หายไปในป่า ทั้งสองคน ทั้งสองทำให้แองเจเล่นึกถึงปรัชญาอะไรอาชญากร ขอโทษครับ อาชญากรที่บารอนกล่าวถึง ก่อนหน้านี้อัศวินอูดิสพูดว่าอาชญากรเหมือนได้รับการฝึกในกองทัพ เนื่องจากไม่ได้ทำตัวเหมือนอาชญากรทั่วไป พวกเขามีทักษะต่อสู้ที่แข็งแกร่ง บารอนกำลังพยายามจับกุมตัวอาชญากรเหล่านี้ นั้นเมื่อแองเจเล่กลับมาที่ปราสาทหลังจากได้รับบาดเจ็บ เขาไม่ได้ยินเกี่ยวกับผลของมัน ถ้าพวกเขาประสบความสำเร็จที่ ถ้าพวกเขาประสบความสำเร็จ ก็จะมีงานเลี้ยงฉลอง แต่ถ้าพวกเขาล้มเหลว บารอนจะให้เงินบำนาญแก่ครอบครัวของทหารที่ตาย ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่พบอาชญากรเมื่อพวกเขาไปถึง แองเจเล่ไม่ได้กลัวการต่อสู้อีกครั้งไปหลังจากที่ต่อสู้กับดิก และเขาก็รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยกับมัน เขามีชิปคอยช่วยเหลือและเขาได้รับชุดทักษะความได้ชุดทักษะดาบที่แข็งแกร่ง เขายังเพิ่มความแข็งแกร่งและความอึดทำให้ตอนนี้เขาใกล้เคียงกับระดับอัศวินด้วยการช่วยเหลือของทักษะการยิงธนูของเขา และเขาได้กลายเป็นนักสู้ที่ดีและสิ่งที่เขาต้องการทั้งหมดตอนนี้คือโอกาสที่จะได้รับประสบการณ์ แม้ว่าเขาจะฆ่าดิกแต่มันก็เป็นเพราะใบมีดพิษที่มีส่วนช่วยมากที่สุด แองเจเล่ตัดสินใจที่จะทำตามทั้งสองคนไปที่จะตามทั้งสองคนไป หลังจากคิดสักครู่เขาเดินไปตามทิศทางที่ได้ยินเสียงจากความช่วยเหลือของชิป หลังจากหลัง หลังจากนั้นเหรอทำไมมันเขียนว่าหลังหลังนานนักอะไรนะผมเอามาอ่านใหม่หลังจากนั้นประมาณสิบนาทีเขาก็พบร่องรอยเท้าบนพื้นป่าชุ่มชื้นหลังจากที่ฝนตกมันจึงทำให้มองเห็นรอยเท้าได้ง่ายแองเจเล่เดินเร็วขึ้นหลังจากที่เขาพบรอยเท้าหลังจากนั้นไม่นานเขาได้กลิ่นของเนื้อและเขาก็หยุดสำรวจสภาพแวดล้อมรอบๆต้นไม้สูงและใบไม้ได้ปิดกั้นท้องฟ้ามีเพียงแสงแดดส่องผ่านช่วงช่องว่างเล็กๆของกิ่งไม้แม้ว่าจะเป็นตอนเช้าแองเจเล่ก็รู้สึกเย็นแองเจเล่หยิบธนูยาวออกมาและแนบธนูลูกธนูขนนกสีขาวไว้เขาจุ่มหัวลูกธนูด้วยยาพิษและเขาต้องการให้แน่ใจว่าทุกคนขอโทษครับเขาต้องการให้แน่ใจว่าทุกๆครั้งที่ยิงจะต้องฆ่าแม้ว่าเขาจะมีอาวุธอยู่ในมือพวกเขาเพ่งความสนใจไปที่สถานการณ์อย่างระมัดระวัง ถ้าอาชญากรเป็นทหารของอาณาจักรซาลาดินจริงๆ เขาสามารถเห็นได้โดยง่าย อาณาจักรซาลาดินเป็นอาณาจักรที่ตั้งอยู่ในป่าขนาดใหญ่ และผู้คนส่วนใหญ่ก็เป็นนักธนู พวกเขาคุ้นเคยกับป่าไม้และพวกเขาเป็นนักสู้ที่เหมาะกับภูมิประเทศแบบนี้ กษัตริย์ของอาณาจักรซาลาดินถูกกล่าวว่าเป็นลูกหลานของเอลฟ์ แองเจเล่ขยับไปข้างหน้าอย่างระมัดระวัง และกลิ่นของเนื้อก็แรงขึ้น เขาอยู่ใกล้ที่พักพวกเขามาก แก๊ก เขาบังเอิญเหยียบอะไรบางอย่าง มีใครบางคนอยู่ที่นี่ มองไปรอบๆ มีคนตะโกน แองเจเล่เข้าใจภาษาของพวกเขาได้เนื่องจากจักรจักรจักรวรรดิซาลาดินใช้ภาษาคล้ายกับจักรวรรดิลูดิส ลูดิน แองเจเล่รู้ว่าพวกเขาว่าเขาถูกพบ ศัตรูข้างหน้าสิบเอ็ดคน ชิปรายงาน แองเจเล่วิเคราะห์และมองเห็นข้อมูลสีฟ้าที่นำเครื่องหมายไว้ที่ตัวพวกเขา พวกเขาซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้และเดินมาหาเขาอย่างรวดเร็ว พวกเขาเหมือนงูที่เงียบและรวดเร็ว บางคนพยายามยิงธนูมาที่แองเจเล่และลูกธนูของพวกเขามีสีดำทำให้มองเห็นยาก แองเจเล่ไม่มีทางให้หนีดังนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะตอบโต้ เขายิงธนูและมันก็ไปถูกหนึ่งในนักธนูของพวกเขา เขาได้ยินเสียงกรีดร้องของนักธนู จากนั้นแองเจเล่ก็ซ่อนหลังต้นไม้และแนบลูกธนูอีกดอกไว้บนธนู อย่างไรก็ตามเขาตัดสินใจที่จะล่อลวงศัตรูให้ออกมา ดังนั้นเขาจึงเตะหินขึ้นไปในอากาศ มีลูกธนูสีเขียวถูกหินพร้อมกับสามดอก และลูกธนูพุ่งไปที่พื้นหลังจากที่ชนกัน แองเจเล่ประหลาดใจกับการใช้ประโยชน์บนลูกธนู พวกเขาไม่ใช่ทหารธรรมดาอย่างแน่นอน และพวกเขาอาจจะใกล้เคียงกับระดับอัศวิน ผู้คนสามารถยิงธนูได้แรงและแม่นยำเช่นนี้หลังจากที่ยกระดับร่างกาย แองเจเล่ยิงธนูออกไปทันทีหลังจากที่พวกเขายิงโดนหินและมีชายอีกคนโดนลูกธนู ผู้ชายคนนั้นก็เริ่มกรีดร้อง ล้อมล้อมล้อมรอบเขาไว้ คนที่มีเสียงเข้มเริ่มตะโกนออกคำสั่ง แองเจเล่ได้ยินเสียงดึงดาบของพวกเขาและมันดูเหมือนพวกชายพวกเขายอมแพ้ การกับการโจมตีระยะไกล พวกเขาพยายามใช้ประโยชน์จากจำนวน แองเจเล่กำลังตื่นเต้นและเขาวางธนูและซองธนูบนพื้นอย่างเงียบๆ อย่างนั้นเขาจากนั้นเขาก็ดึงดาบออกมา แล้วจะไม่มีเสียงฝีเท้าให้ได้ยินแม้แต่แองเจเล่ก็รู้ว่าพวกเขากำลังเข้ามา ไม่จะไม่มีนะครับ แก๊ก เขาป้องกันการโจมตีที่มาจากด้านขวา ดาบของเขาที่ใช้มันบางมีความกว้างประมาณหนึ่งนิ้ว หลังจากที่ป้องกันแองเจเล่ก็ผ่อนกำลังผ่อนกำลังที่จะแองเจเล่ก็ผ่อนกำลังที่ดาบทำให้ชายคนนั้นเสียสมดุล จากนั้นเขาก็ฟันคอ ความแข็งแกร่งของแองเจเล่ได้เพิ่มขึ้นหลังจากที่กิ่งที่กินหน่อไม้ดาบของดิกมันทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้น เขาได้ฆ่าคนแรกแล้วก็พยายามไปทางซ้ายและหลบการโจมตีที่มาจากด้านหลัง จากนั้นเขาก็เล็งดาบไปทางข้างหลังโดยไม่มอง และผู้ชายที่อยู่ข้างหลังถูกแทงที่อกขวา แฮร์รี่ ผู้หญิงตะโกน เอ้ย ขอโทษนะ แฮร์รี่ โอเค แฮร์รี่ ผู้หญิงตะโกน แองเจเล่เลียริมฝีปากและวิ่งไปทางด้านหน้า เขาตะโกนไปทางซ้ายและฟันดาบไปยังตำแหน่งที่มาของเสียงผู้หญิง มาของเสียงผู้หญิงป้องกันตัว ป้องกันการโจมตีสองครั้งแรกได้ แต่แองเจเล่ฟันคอของเธอออกมาได้อย่างง่ายดาย เธอตายทันที มันโหดจังวะ การวิเคราะห์ของชิปช่วยให้แองเจเล่จับการเคลื่อนไหวในสนามรบได้ ทุกอย่างมีคนแปดเอ่อทุก ทุกอย่างอ๋อจับสนามรบได้ทุกอย่างขอโทษครับ มีคนแปดคนและในที่สุดพวกเขาก็ล้อมรอบเขาไว้ให้อยู่ตรงกลาง พวกเขาทั้งหมดสวมชุดสีเขียวมีใบไม้ติดอยู่ ผู้ชายทุกคนหล่อดูหล่อ และผู้หญิงทุกคนมีเสน่ห์ แองเจเล่อาจจ้องพวกเขาหากพวกเขาไม่ใช่ศัตรู เพราะเขาชอบคนที่ดูดีสำหรับเหตุผลบางอย่าง มันจะงงๆหน่อยฮะ แม้ว่าเขาจะถูกขัดอยู่ เขาก็ไม่รู้สึกกังวล ถูกขังอยู่อ่ะ เขาตระหนักว่าพวกเขาเร็วกว่าพวกเราในขณะระหว่างการต่อสู้ ด้วยการช่วยเหลือของชิป เขาสามารถหลบการโจมตีทุกครั้งได้อย่างง่ายดาย แองเจเล่ มันเป็นแองเจเล่ลีโอ ลูกชายของคาร์ลิโอ ผู้หญิงคนหนึ่งตะโกน อ่ะผู้หญิงเหรอ เออขอโทษนะ ตะโกนด้วยความโกรธ เธอดูราวกับอายุสิบเจ็ดปี แต่เธอเข้าร่วมการทำงานแบบนี้แล้ว มันเป็นไปได้ยังไง พวกเขารู้สึกกระวนกระวายใจ แองเจเล่เลียยิ้มและแองเจเล่ยิ้มขณะที่เขาเริ่มรู้สึกสนุกกับการเล่นกับไฟ เขารีบวิ่งไปหาผู้หญิงคนนั้น และฟันคอเธอ เลือดไหลพุ่งขึ้นในอากาศ และศีรษะของเธอก็หล่นลงพื้นเหี้ยโหดจังวะ เธอตายด้วยสีหน้าตกใจด้วยตาสีเขียวของเธอเปิดกว้าง ฆ่าเขา ฆ่า ข้าเพิ่งอะไร เขาเพิ่งฆ่า เอเลนา ผู้ชายหลายคนรีบวิ่งเข้ามาหาเขาอย่างบ้าคลั่ง แองเจเล่ขยับร่างกายไปทางด้านข้างเล็กน้อย และเขาก็หลบดาบสองเล่มที่กำลังเข้ามา เขายังป้องกันการโจมตีจากด้านหน้าและยืมกำลังจากการโจมตีสวนกลับไป เขาหันหลังและฟันผ่านเอวของผู้ชายคนหนึ่ง ชายคนนั้นแยกเป็นสองท่อนและตกลงพื้น เลือดไหล เลือดได้ไหลออกมาจากตัวเขา ส่วนที่เหลือรู้สึกประหลาดใจกับความเร็วในปฏิกิริยาของเขา ก่อนที่แองเจเล่จะย้ายไปไปเป้าหมายต่อไป เขาก็ยกดาบขึ้นเหนือศีรษะ เป้ง แองเจเล่ป้องกันลูกธนูสีดำและดันและถูกดันถอยไปจากตำแหน่งของเขา ข้าจะทำให้เจ้าชดใช้ ชายคนหนึ่งร้องลั่นวิ่งมาหาเขาจากพุ่มไม้ เขาถือดาบบางสีดำและโจมตีแองเจเล่จากหลายๆมุม อัศวิน แองเจเล่คิดขณะที่เขารู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย อย่างไรก็ตาม เนื่องจากพวกเขาหลบหนีจากบารอนมันก็มีโอกาสที่มีอัศวินในหมู่พวกเขาและแองเจเล่ก็สงบใจอย่างรวดเร็ว เขาปิดกั้นการโจมตีด้วยดาบกางเขนอย่างรวดเร็ว และเขาก็พบว่าผู้ชายคนที่โจมตีได้เร็วกว่าเขา ผู้ชายคนนี้โจมตีได้เร็วกว่าเขา อย่างไรก็ตาม ทักษะดาบของชายคนนี้มันขาดประสิทธิภาพ บางครั้งดูเหมือนว่าชายคนนี้เร็วขึ้น แต่การเคลื่อนไหวที่ไม่จำเป็นทำให้เขาช้าลง แองเจเล่ป้องกันลูกธนูที่มาจากด้านหลังด้านข้างและตรวจสอบข้อมูลอย่างรวดเร็ว เป้าหมายที่ไม่รู้จัก ความแข็งแกร่งมากกว่าสอง ความว่องไวมากกว่าสอง ความอึดต่ำกว่าสอง แต้มมากกว่าหนึ่ง แต่มากกว่าหนึ่งอ๋อ ต่ำกว่าสอง แต่มากกว่าหนึ่ง อ่า หนึ่งจุดห้านะครับ เขากำลังใช้ศักยภาพเขากำลังใช้ศักยภาพเต็มที่ ซีโร่รายงาน <sighs> แองเจเล่ก้าวถอยหลังและหมอบทันที เขาชี้ดาบขึ้นไปข้างบนโดยไม่ต้องมอง มันจบแล้ว แองเจเล่พูดขณะที่เขาแทงพรวดขึ้นมาชายคนนั้นยืนอยู่ในตำแหน่งเดิมของเขาเหมือนเดิม เหมือนกำลังหลอกดาบของแองเจเล่ไม่ได้ ดาบของแองเจเล่ได้โผล่ขึ้นมาทางศีรษะของเขาจากปลายคางและเลือดก็ไหลออกมาเหมือนสายน้ำโหแองเจเล่แม่งโหดจังวะ ไม่ ไม่อาจารย์ลิก้า ชื่อแต่ละคน บางคนกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดที่เป็นพลังของชุดทักษะดาบของข้า นี่เป็นพลังของชุดทักษะดาบของข้า เองเจเล่คิดชุดทักษะของเขาถูกสร้างโดยชิปและมันค่อนข้างเหมือนสุดโกงเพราะชุดทักษะปกติอื่นๆมักจะมีข้อบกพร่องอย่างผู้ชายที่อยู่ในระดับอัศวินได้ตายล้มลงไปที่พื้น นี่เป็นทักษะที่เป็นนี่เป็นนักรบระดับอัศวินคนแรกที่ข้าได้ฆ่าด้วยตัวเอง แองเจเล่ตื่นเต้นมากแต่เขาไม่รู้ว่าทำไมเขาถือดาบของเขาและวิ่งไปคนที่เหลืออยู่ หลังจากที่มีเสียงเหล็กปะทะกัน และคนเหล่านั้นก็กรีดร้องขณะที่พวกเขาตายป่า ป่าได้เงียบสงบลงอีกครั้ง โอ้จบแล้วครับ ติดขัดหน่อยนะ เออ ก็พยายามไม่ตัดนะครับ เพราะถ้าตัดไปมันจะขาดขาดนะครับเสียง ผมเลยไม่อยากตัดมาก ก็ทนฟังไปหน่อยนะครับ จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับ ก็ดูจากคลิปแรกๆนะครับ จะติดขัดกว่านี้มาก อันนี้ผมก็พยายามพูดช้าๆลง แต่มันก็ช้าไม่ค่อยได้อะคือผมเป็นคนพูดเร็วมากนะครับ แล้วก็อันนี้ช่วงบ่นหลังคลิปนะ คลิปมันสั้นเกินอะใครดูจบแล้วก็ปิดคลิปได้เลยนะครับ มาบ่นหลังคลิปเฉยๆเรามีสองคลิปเหมือนเดิมครับวันนี้เอออะไรเออผมก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจด้วย อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนะครับ หนึ่งพัน sub เดี๋ยวเรามาฉลองกัน อ่าแล้วก็แค่นี้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ